มา ออกแล้ว ขณะนี้อิสโอเคเป็นตัวนำฟ้าไวยชัยเป็นตัวที่สองจูวงที่สาม ลานินยาที่สี่พนอราที่ห้าต่อยมันยูเซเยตรวยรวยรวยเกวี และมิสเควสคลาสสิก ที่โค้งไปสามอิสโอเคเป็นตัวนำ ฟ้าไวยชัยเป็นตัวที่สองมโนราที่สาม ลาลินยาที่สี่จูวงที่ห้าต่อยมันรวยรวยรวยรุกคาด มิดเวสคลาสสิกและยูเซเยต ที่โค้งไป10ออกทางตรง ฟ้าอวยชัยเริ่มแรงนอกตัวนำ นี่ฟ้าอวยชัยเป็นตัวนำ มโนราเป็นตัวที่สอง นี่มโนราเริ่มแรงในตัวนำแล้ว นี่มโนราเป็นตัวนำฟ้าอวยชัยที่สอง ลาลินยาที่สาม มา ออกแล้ว ขณะนี้อิสโอเคเป็นตัวนำ ฟ้าไวยชัยเป็นตัวที่สองจูวงที่สาม ลาลินยาที่สี่พนอราที่ห้าต่อยมันยูเซเยตรวยรวยรวยเกวี และมิสเควสคลาสสิก ที่โค้งไปสามอิสโอเคเป็นตัวนำ ฟ้าไวยชัยเป็นตัวที่สองมโนราที่สาม ลาลินยาที่สี่จูวงที่ห้าต่อยมันรวยรวยรวยรุกคาด มิดเวสคลาสสิกและยูเซเยต ที่โค้งไป10ออกทางตรง ฟ้าอวยชัยเริ่มแรงนอกตัวนำนี่ฟ้าอวยชัยเป็นตัวนำ พนออุราเป็นตัวที่สอง นี่พนออุราเริ่มแรงในเป็นตัวนำแล้ว นี่พนออุราเป็นตัวนำฟ้าอวยชัยที่สอง ลานินยาที่สาม